สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอ guide พรีวิวของตัวละคร Xueyi ตัวละครสี่ดาวธาตุควอนตัมผ่าทำลายล้าง และในวิดีโอนี้เราก็จะมาดูกันว่าตัวละครนี้จะมีความสามารถและ mechanic อะไรบ้าง ควรจะปั้นยังไงและใส่ของแบบไหน โดยจะมีหัวข้อดังนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งของตัวละคร Xueyi นั้นเป็นตัวละคร ดี พี เอส หรือตัวละครทำ damage โดย stat พื้นฐานจะมีดังนี้เลยนะครับ Base Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ส่วน Energy Cost จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โจมตีปกติจะเป็นการตีมอน หนึ่ง ตัว สร้าง damage ควอนตัมสเกลตาม เอ ที เค นะครับ ส่วน skill ต่อสู้ก็จะเป็นการตี monster สาม ตัว โดยที่ตัวกลางจะโดนแรงที่สุด และ ulti หรือท่าไม้ตาย จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว โดยการโจมตีนี้จะเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน และลดเกราะหรือ toughness ของฝ่ายศัตรูได้ และเมื่อเกิดการทำลายจุดอ่อนหรือการเบรกก็จะติดเป็นเบรกควอนตัมทำให้มอนติดสถานะพัวพันนั่นเอง และยิ่งลด toughness ของฝ่ายศัตรูมากเท่าไหร่ ก็จะสร้าง damage มากขึ้นเท่านั้น โดยสูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ulti สามารถเบรกมอนได้โดยไม่สนธาตุเลย และสำหรับใครที่งงว่า ดี เอ็ม จี หกสิบเปอร์เซ็นต์มันได้ยังไง เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย มันจะนับจากค่า toughness หรือค่าเกราะของมอนที่ลดนะครับ คือ ulti ของ Xueyi จะมีค่าเบรกเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้ามอนโดนเต็มๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็จะเท่ากับการโจมตีนี้ได้ ดี เอ็ม จี หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามอนเหลือเกราะ สามสิบ แล้วเรากด ulti ใส่อย่างในภาพนี้นะครับ การโจมตีนี้จะได้ ดี เอ็ม จี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งใน สี่ ของ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ และถ้ามอนเหลือเกราะ หกสิบ ก็จะเท่ากับ ดี เอ็ม จี สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าสิบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สรุปก็คือ ulti ใส่มอนที่เหลือเกราะเยอะๆ จะได้ ดี เอ็ม จี เยอะที่สุด ต่อมาพรสวรรค์นะครับ Xueyi จะมี stat ที่ชื่อว่าความผิดบาป อารมณ์ก็จะเหมือนกับ stat ของเบสเลย ที่เมื่อเก็บครบแล้วจะปล่อย follow up หรือการโจมตีต่อเนื่องออกไป แต่ต้องเก็บสูงสุดถึง แปด stack โดยวิธีการเก็บ stack ของ Xueyi ก็คือจะต้องตีมอนและลดเกราะมอน และยิ่งลดเยอะ stat ที่ได้ก็จะเยอะขึ้นด้วย โดยคิดเป็นค่าเบรกจุดอ่อน สามสิบ ต่อหนึ่ง stack นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตีปกติมีค่าเบรกจุดอ่อนที่ สามสิบ ก็จะได้หนึ่ง stack skill มีค่าเบรก หกสิบ ก็จะได้สอง stack แต่อย่าลืมว่า skill ของ Xueyi ตีมอน สาม ตัว โดยที่ตัวกลางจะโดนเบรก หกสิบ และตัวข้างๆจะโดนเบรก สามสิบ ซึ่งถ้าตัวข้างๆมีจุดอ่อนควอนตัมและโดนลดเกราะได้ เท่ากับ skill จะได้ stat สูงสุดที่ สี่ stat เลยนะครับ ส่วน ulti หรือท่าไม้ตายจะมีค่าเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สี่ stat นั่นเอง แต่การโจมตีต่อเนื่องของ Xueyi จะไม่ได้ stat เพิ่ม และเวลาตัวละครในทีมเราที่ไม่ใช่ Xueyi โจมตีและลดเกราะมอน Xueyi ก็จะได้หนึ่ง stat ด้วย ต่อมาเทคนิคจะเป็นการโจมตีศัตรูแล้วเข้าสู่การต่อสู้ จะสร้าง damage ควอนตัม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด และถ้ามอนโดนลดเกราะด้วยก็จะได้ stat ความผิดบาปเพิ่มขึ้นอีกด้วย ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Trace ที่เรียกได้ว่าตึงมากๆ อันที่ หนึ่งทำให้ตัวละครสร้าง damage เพิ่มขึ้นโดยจำนวนที่เพิ่มขึ้นจะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเอฟเฟกต์ทำลายล้าง สามารถสร้าง damage ได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นการเอาค่าเบรกเอฟเฟกต์มาแปลงเป็นโบนัสความเสียหาย โดยที่มันคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งต่อหนึ่ง ของค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเลยนะครับ เท่ากับว่าถ้าคุณมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างเท่าไหร่ ก็จะได้โบนัสความเสียหายเท่านั้น อย่างเช่นคุณใส่สร้อยเบรกเอฟเฟกต์ที่บวก หกสิบส สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคุณก็จะได้โบนัสความเสียหาย หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันเป็น Trace ที่โกงมากๆนะครับ ซึ่งทำให้ stat ที่ value เยอะที่สุดของ Xueyi เป็นค่า Break Effect เลย แต่มันจะจำกัดสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ นะ Trace อันที่ สอง ก็คือกด ulti ใส่มอนที่เกราะเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ดี เอ็ม จี เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ trace อันสุดท้ายก็คือ stat ที่เกินออกมาจะสะสมไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ สมมุติเรากด ulti ใส่มอนตอนที่เรามี stat อยู่ เจ็ดทับแปด ulti จะได้ สี่ stat ตามที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้ทำให้ stat มันจะเกินมา สาม พอปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเสร็จ stat ความผิดบาปก็จะขึ้นเป็น สามทับแปด เลยนะครับ แล้วก็เมื่ออัพ trace เต็มแล้ว Xueyi จะได้ Break Effect อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ damage quantum ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวทางการปั้น ว่าเราควรจะใส่ของยังไงถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ โดยเสื้อเราจะใส่เป็นเสื้อ crit rate หรือ crit damage รองเท้า speed หรือ เอ ที เค กรณีเล่นกับโบเนียแอสตาและฮันยา ลูกแก้วเป็น เอ ที เค และเชือกเป็น Break Effect นะครับและทำไมเราถึงควรใส่ลูกแก้ว เอ ที เค กับเชือกเบรกล่ะ เพราะเชือกเบรกนั้นให้โบนัสความเสียหายเยอะกว่าการใส่ลูกแก้ว damage quantum โดยเชือกเบรกจะให้ที่ หกสิบสี่จุดแปด ส่วนลูกแก้วควอนตัมจะให้ที่ สามสิบแปดจุดแปด และตัวของ Xueyi เป็นตัวละครที่มีโบนัสความเสียหายเยอะมาก ทำให้ตัวละครขาด เอ ที เค เป็นอย่างมาก ลูกแก้ว เอ ที เค เลยแรงกว่าลูกแก้ว damage quantum นั่นเอง แม้ว่าจะยังไม่ได้รวม damage จากการเบรกมอนเลยก็ตาม และเมื่อรวม damage จากการเบรกมอนแล้ว ลูกแก้ว เอ ที เค กับเชือกเบรกก็ทำ damage ได้สูงที่สุดและในส่วนของ Substat Xueyi นั้นต้องการอยู่ ห้า อย่างก็คือ Break Effect เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Crit Rate Crit Damage แล้วก็ Speed โดย Substat ที่ Value เยอะที่สุดก็จะเป็น Break Effect รองลงมาก็จะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์และตามด้วย Crit Rate Crit Damage กับ Speed นะครับ ส่วนเซต Relic ที่แนะนำให้ใส่ก็คือสี่ควอนตัมส่วนเซตอื่นๆ อย่าง สี่ เซตเบรก สี่ แกนดุก สองควอนตัม สอง เอ ที เค damage จะห่างจากเซตควอนตัมพอประมาณเลย แม้ว่าจะรวม damage จากการเบรกมอนแล้วก็ตาม ต่อมาในส่วนของเซตจักรวาลประดับที่แนะนำให้ใส่ก็จะมีอยู่ สาม เซตนะครับ หนึ่ง ก็คือเซต Space Sailing จากโลก สาม สอง เซตทาเลียหรือเซตเบรกจากโลก สี่ สาม เซต Firmament จากโลก แปด ซึ่งแต่ละเซตจะ damage พอๆกันเลย แต่เมื่อรวม damage จากการเบรกแล้ว เซตทาเลียหรือเซตเบรกจากโลก สี่ จะทำ damage ได้เยอะที่สุด โดย require เงื่อนไขก็คือต้องมี speed หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งทำได้ไม่ยากเพราะปัจจุบันเรามีตัว buff speed อย่างแอสตากับฮันยาแล้ว และไหนจะมีตัวของลวนเหมยอีกที่แค่ยืนสนามก็ buff speed ให้เพื่อนได้แล้ว ต่อมาในส่วนของ Light Cone Light Cone ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็จะเป็น Light Cone On the Fall of an Aeon ที่จะแลกได้จากร้านเฮอร์ต้าก็จะเป็น Light Cone ที่แรงที่สุดและใช้งานง่าย ไม่เงื่อนไขเยอะเหมือน ห้า ดาวอันอื่นๆ โดย แอล ซี อันนี้ที่ขัด ห้า จะให้ เอ ที เค สูงสุดที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์และถ้าคุณเบรกมอนได้ก็จะได้ ดี เอ็ม จี อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ซึ่งมันเหมาะกับ Xueyi มากๆ เพราะตัวละครขาด เอ ที เค ส่วน ห้า ดาวอันอื่นๆที่พอใช้ได้ก็จะมี Brighter Than the Sun ของเจ้ายนจันทา ก็จะให้อัตรา crit สิบแปดเปอร์เซ็นต์และเมื่อรวม buff ทั้งหมดแล้วก็จะได้ เอ ที เค สูงสุดที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์กับฟื้นฟูพลังงานอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะต้องเลี้ยง buff โดยการตีปกติสลับบ้าง ส่วน ห้า ดาวที่เหลือผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ อย่างของจิงหลิวเราไม่สามารถทำให้ติด buff ได้ตลอด ทีนี้ Light Cone สี่ดาวที่น่าใช้ก็จะมี The Most Welcome You ที่เป็นรูป hook Light Cone อันนี้จะให้ เอ ที เค สูงสุดที่ เจ็ดสิบ บสองเปอร์เซ็นต์ในกรณีขัด ห้า damage ก็จะพอๆกับ Eon ที่มีแค่ buff เอ ที เค นะครับ ส่วนอันอื่นๆ damage ก็จะประมาณในกราฟเลย ต่อมาจะเป็นส่วนของ Eidolon อี หนึ่ง การโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์สร้าง damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี สอง การโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์จะลดเกราะหรือ toughness ของฝ่ายศัตรูโดยเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน พร้อมทั้งฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด และเมื่อทำลายจุดอ่อนจะปล่อยเอฟเฟกต์ทำลายจุดอ่อนควอนตัม อี สี่ เมื่อปล่อยท่าไม้ตายเอฟเฟกต์ทำลายล้างจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn และ อี หก นะครับ ลดจำนวนชั้นสูงสุดของความผิดบาปเหลือ หก ชั้น จากเดิมที่ต้องเก็บ stack แปด stack ก็จะเหลือ หก ก็จะทำให้โจมตีต่อเนื่องได้ถี่ขึ้น ทีนี้มาในส่วนของเรื่องการจัดทีม Xueyi นั้นสามารถไปกับตัว sup ได้แทบทุกตัว ในกรณีเล่นกับโบเนีย แอสตาฮันยา เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้า speed แล้วไปใส่รองเท้า เอ ที เค แทน เล่นกับลวนเหมยก็ดี เพราะลวนเหมยมี buff ดี เอ็ม จี buff speed แถมยังมี buff เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนให้ทีม ซึ่งทำให้ Xueyi เก็บ stack ความผิดบาปได้เยอะขึ้น เล่นกับทิงหยุนก็จะได้ เอ ที เค กับ ดี เอ็ม จี แล้วก็พลังงาน ส่วนเล่นกับ Silver Wolf Silver Wolf ก็จะช่วยเบรกและแปะธาตุควอนตัม รวมไปถึงการลด def มอน อย่าลืมว่า Xueyi เป็นตัวละครที่ทำค่าเบรกเยอะอยู่แล้ว การลด def มอนจะทำให้มอนโดน damage พัวพันจากการเบรกแรงขึ้น แต่ถ้าเล่นกับ Silver Wolf เราควรจะให้ Xueyi เป็นคนเบรกแทนนะครับ คือตัวละครมันสามารถไปกับ sup ได้แทบทุกตัวจริงๆนะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมตัวละครจากความคิดเห็นส่วนตัวของผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ guide พรีวิวตัวละคร Xueyi หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ